เขาบอกว่าถ้าเช้านี้ที่สดใส ใครตื่นเช้ามักจะได้เป็นกำไรชีวิตเสมอ เพราะว่าตื่นเช้าจะมีอะไรดีๆ สมัยก่อน สมัยก่อนพ่อว่าไงรู้ปะ ถ้าไม่ตื่นเช้าเนี่ย บางทีเพื่อนเราตื่นทุกเราตื่นสิบโมงสิบเอ็ดโมง แต่ทีนี้ตื่นตีห้าครึ่งไปยันสุโขทัยแล้ว เรายังตามไม่ทันเลย โอ้คำนี้ขึ้นใจเลยนะเพื่อนๆ ตื่นเช้ายังไงก็ดี คนขยันตื่นเช้ายังไงก็รวยนะ ตัวจริงปะ
จริง
ทำตื่นเช้ายังไงก็ สามารถทำอะไรได้มากกว่าคนอื่น จริงปะ
ต้องเลือกก่อน
คนเรามีเวลาเท่ากัน แต่ใช้เวลาไม่เท่ากัน นะ ผมเกิดมาแล้วผมต้องตื่น ผมต้องใช้เวลาเยอะๆเพราะว่าถ้าผมนอนเยอะๆอย่างนั้นผมว่าต้องเกิดมานอนนะผมไม่นอนจริงๆงั้นผมก็นอนมากกว่าคนอื่น ผมสามารถตื่นมาใช้ชีวิตมากกว่าคนอื่นดีกว่า ดีไหม
ดี
วันนี้จัดไปใครตื่นเช้าดูเห็นคลิปนี้ก่อนเอาไปเลย เอาไปเลยนะ Sax วัยรุ่นทำกินนี่ขายบอกว่าโอ้โหเพื่อนๆถามว่าโอ้โหนี่ขายเอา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 กำไรที่ไหนกำไรมันมีแต่มันมีน้อย แต่เราก็ต้องจัดให้เพื่อนๆนะคันนี้นะกระแสกำลังดี automatic ใครๆถามเข้ามา มีแต่คนอิจฉาอยากจะได้นะครับ Forza สามร้อยห้าสิบนะ แล้วคันนี้ไม่ใช่สีน้ำเงิน ไม่ใช่สีขาว ไม่ใช่สีแดง คันนี้คือสีดำรู้ใช่ไหมว่าสีดำมันมีราคามากสำหรับ Forza สามร้อยห้าสิบ มีราคามากรถอะไรที่สีดำจะขายง่ายมาก เพราะว่าวัยรุ่นดุดัน ใครๆก็ชอบสีดำเพราะว่ามันขี่ง่ายแต่งตัวง่าย ไปไหนใครก็มองนะสีดำเป็นสีที่เขาเรียกว่า original ที่ใครๆก็ชอบ ดุเท่ โหดนะ คันนี้มาพร้อมเรือนไมล์แค่ เก้าพัน กิโล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิ่งแค่ เก้าพัน กิโล เพื่อนๆดูสภาพตั้งแต่ล้อ ตั้งแต่สี ไร้ตำหนิ สวยมากๆนะ แล้วไฟสปอตไลท์นี่สองดวงให้ไปเลยนะ เวลากดไฟต่ำไฟสปอตไลท์ไม่ติด กดไฟสูงไฟสปอตไลท์ติด นี่เมื่อคืนไปลองขี่มาดูแล้วเป็นไง อันนี้ธรรมดานะครับ เปิดไฟสูงครับ โอ้โห ไปตามไฟสูงแล้วสปอตไลท์มันส่องแล้วเพื่อนๆ เป็นไงโอ้โหสว่างจัดตกใจโอ้โหยิงตั้งไฟนี่เขาชอบ นะ แล้วก็มี การ จี ที อาร์ นะไฟแฝงของนี่โคตรดี มือเบรกมือคลัตช์ปรับระดับนะ เดิมๆยางไม่ไหม้ นะเพื่อนๆดูทางนี้นะนี่ถ้า เอฟ ซี เขาไม่รักผม เขาไม่มาขายให้ผม เพื่อนๆไม่ได้ไปใช้นะจริงบอกเลย สวยมากนะครับ
เปิดดูเปิดดูใต้เบาะหน่อยไหมสวย
จริง สวยจริงเหรอ
จริง
แสดงว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลยนี่ไม่ได้เปิดเลยอ่ะ
ใช่
โอ้โหตู้ ไม่น่าคุยโอ้ย โอ้โห เบาะ นี่เอาหนังงูไว้ไว้ข้างล่างมันลอยพวกเขาเรียกว่าการกระแทกการลอยขีดข่วนนะ โอ้ยตู้ไม่น่าบอกเลยนะจะออกก่อนโอ้โห
เอาเหรอ
จบเลยนะนี่ชิวนะนี่ชิว สามารถ นี่ เอกลักษณ์ เป็นฝ้าเลยโหอากาศหนาวโหเนี่ยชอบมากเลย ชิวแต่ง เพื่อนคนไหนเอาไปใช้นะเพื่อนบอกเลย ไม่รู้จะคุ้มยังไงนะตู้นะ
สวยมาก
สวยไหม
สวยมาก
นะ สามร้อยห้าสิบกำลังฮิตนะตอนนี้นะ เอา จัดไปให้เพื่อนๆ สตาร์ทได้ฟังเสียงดีกว่าเพื่อนเพื่อนคนไหนจะหูทิปบอกว่าพี่ Sax ขอดูได้ยินเสียงเครื่องโอ้พี่ Sax เครื่องกราวเลย โอ้เทปเกินโอ้โห เทปเกินถ้าบอกคันนี้เครื่องกราว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลาเทคนะจะเป็นตรงมากาว
เอี่ยมทุกตรง
อืม เพิ่งกลับจากภูเก็ตมาไปกินร้านอาหารนี่มาเคริมรวยเอ้ยไม่ใช่ ครัวริมเล
เอาละ
โอ้โหอร่อยจ้าเด็กบินมาสี่พันพ่อ เพื่อน ไม่ขี่ดีกว่าทำท่าให้ดู ว่าก็คือไงมันคือ automatic อ่ะ เอาแน่ลืมเลยโอ้ตู้ก็ไม่ทักเทิกอะไรเลยตู้ก็ไม่ทักทิกแท็กท็อกอึกตึงตึกตักตักจะกึกไม่ทักอะไรเลยเนี่ยกันล้มอ่ะโอ้โห เพื่อล้มปงล้มแปะล้มอะไรมามันก็จะได้ กัน safe ด้วยใช่ไหมล่ะ ลืมเลยฮะ
สองฟังเลย
เหมือนแบบว่าจะไม่มีอะไรนะแต่จริงๆแม่งมีนะ
ใช่
นี่อยากขาตั้งด้วยเนี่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 ยไทยดีย่อตัวหน่อยเออ นี่เป็นไงความสวยงามขาตั้งข้างก็ได้ขาตั้งคู่ก็ดีใช่ทุ โหด อ่าใช่ทางนั้นแหละเดี๋ยวบอกราคาแล้วเอา ราคานะจริงๆก็ขายได้มากกว่านี้นะจริงๆคันนี้ขายอย่างแสนห้าเก้านะ ออกมาอย่างแสนแปดเราขายแสนห้าเก้าได้สบายแต่ไม่เอา มันมันไปเลยตู้สิบสี่เก้าใครจะว่าไงก็ว่าเหอะไปดูในเว็บได้เลยสิบสี่เก้านะเพิ่มจาก Forza สามร้อยมาประมาณหมื่นกว่าบาทคุณได้สิบสี่เก้าหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันได้ Forza สามร้อยห้าสิบปียี่สิบวิ่งเก้าพันแต่งอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วขายเอาดังขายเอามัน Sax วัยรุ่นทำกินถูกอย่างขี้ดีอย่างเทพเกรดพรีเมียมราคาทางถนนไม่ติดตามไม่ได้ยังไงลาไปก่อนศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก สี่สวัสดีครับ ก็ เลยรักฉันไม่ลืมก่อนว่า